โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม ตะปอนคนเดิมนี่แหละ ตอนนี้ก็ พี่ปอนได้ทำห้องเสร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นต่อท่อแอร์เจาะห้อง เจาะรูระบายน้ำตรงนั้นก็เถอะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคอมมันก็ห้องจะรกๆหน่อยใกล้เก็บของแล้ว เก็บขึ้นบ้านนะฮะช่วงนี้ก็เข้าสู่อ่า นี่เลย เทศกาลนะ ประจำปี น้ำท่วม ตอนนี้ก็ ไหลมาถึง หลังห้องพี่ปอแล้ว จ่อตูดนะฮะ ซึ่งก็เพิ่งเจาะตรงนั้นนะ เห็นท่อใสๆตรงนั้นไหม อันนั้นนั่นก็ท่อตรงนั้นนะเออกลัวมันจะเข้าจากตรงท่อใสฮะ ตอนนี้ก็ท่วมค่อนข้างจะ ใช้ได้ส่วนนู้นพี่ปอนทำสีรถใหม่ละ ช่วงมีตังก็ทำทำไป ตอนนี้ก็ ยังนึกไม่ออกจะเล่นเกมอะไรส่วน Free Fire มันก็อืมนะ ขอที่ได้แบบว่า iPad mini ก่อนเอาจริง กล้า stream อยู่ แต่ว่าสังคมมันก็ค่อนข้างจะแย่ๆหน่อยนะ ก็ฝนยังตกอยู่นะทุกคน สังเกต คือตกมาสามวันแล้วยังไม่หยุดเลยวันนี้คือเบาที่สุดแล้ววันเนี้ย เบาที่สุด ตรงนู้นก็ยังมีคนมาตกปลา ญาติๆกันเนี่ยฮะแล้วคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะ มาตกกัน ส่วน ไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะไอ้นั่นน้องชายผมเองฮะ ก็ มาถ่ายไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าจะย้ายของวันไหนแต่คิดว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์ภาวนาให้มัน ไม่ท่วมนะวันอาทิตย์อ่ะ คือแบบ หลังเดือนนี้ไปแล้วยิ่งดีอ่ะ อยู่เดือนนี้ย่ำแย่มากเลยแล้วดูฝนก็ตกผ้าก็ต้องมาตากกันตรงเนี้ยหน้าห้องพี่บอลเนี่ย รกไปหมดส่วนแผงไข่นั่นก็แผ่นซับเสียงเองฮะหลุดหมดแล้ว พอหลุดไปเยอะๆพี่ปอนก็เลยเอาออกหมดเลยดูดิเห็นไหมเป็นรอยขาวๆเต็มเลยนะ รอยกาวฮะ วันนี้ก็น่าจะมาเล่นแหละไฟไม่ดับอ่ะ ส่วนน้ำก็มาถึงนี่แล้ว ฝน ก็ยังตกแต่กำลังตกแรงขึ้นอีก โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนแบบ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยบางคนเห็นในกล้องแวบๆแปลกๆนะ เดี๋ยวนะพี่ปอน มีแอร์ผนังแล้วไม่ใช่เหรอ เอาแอร์ตั้งพื้นมาทำไมส่วนอันนี้เป็นไอ โดนทำความสะอาดห้องนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย อันนั้นแมวมันถลุงฮะ ฝนเล็บทะเละเลย โอเคก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะเดี๋ยวก็เปิดคอมเล่นเกมละ มาอัปเดตชีวิตให้ดูก็ยังปกติใช้งานได้ปกติฮะ ยังไม่ป่วยไม่อะไร แค่กลับบ้านดึกไปหน่อย ช่วงนี้ก็สองทุ่มได้มั้ง เมื่อวานก็สองทุ่มนิดๆวันก่อนทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มนะ อ่า โอเค แล้วพี่ปอนก็ ขออนุญาตเปิดคอมเล่นเกมเลยแล้วกันฮะ ไปแล้วทุกคน อันนี้มื้อเย็นนะฮะ หมดตรูดแล้วฮะ